สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวส่งมอบรถลูกค้านะครับ วันนี้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าทุกคนได้ดูรีวิวตัวนี้กับรถตัวคันนี้นะครับ ตัวนี้ Xpander นะครับ ตัว Top GT นะครับ ราคา 859,000 บาทนะครับ สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้โอแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากภายนอกด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับโอแถมตัวโลโก้ Xpander ให้นะครับ มีครอบไฟหน้าดวงใหญ่ให้ที่เป็นดำด้านนะครับ ของเดิมนี่จะไม่ได้มีมาให้จากโรงงานอย่างนี้นะครับ อันนี้โอใส่เพิ่มให้นะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็น กระจังแต่งซิ่งนะครับหล่อๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันมีอะไรบ้างนะครับ ภายในเปิดเข้ามาอย่างแรกที่จะเห็นก็คือตัว scuff plate มีไฟก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พรมตัวที่เป็นพรมเข้ารูปเพิ่มให้นะครับ พร้อมกับตัวที่เป็น ผ้ายางเข้ารูปนะครับ อันนี้ผ้ายางเข้ารูปนะครับ อันนี้พรมเข้ารูปนะครับ แถมกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกหน้ารถพร้อมเมมนะครับ มีของขวัญ gift set พรีเมียมวันรับรถให้อีกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแถว 2 มีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้บอกก่อนว่ากุญแจจะเป็น push start นะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้เป็นรีโมทนะครับผม นี่นะครับรีโมทนะครับ อาจจะซูมไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวขอให้กล้องโฟกัสนิดนึงนี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะมี ตัว cruise control มาให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับรถเดินทางไกลเป็นประจำนะครับ สามารถตั้งล็อกความเร็วได้ ช่วยในเรื่องความสะดวกสบายลดการเมื่อยล้านะครับผม ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูดอากาศจากแถว2ไอแถวหน้านะครับ เข้าไปแถว 2 เดี๋ยวเราไปดูแถว 2 กันว่าเป็นยังไง ตัวนี้เบาะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ ผมลืมแจ้งขออภัยนะฮะแจ้งเพิ่มก่อนนะว่าเป็นเบาะหนังนะครับ มาดูแถว 2 มีอะไรบ้างครับ แถว 2 ก็ให้เป็นพรมกระดุมเหมือนกันครับ นะฮะแล้วก็มีพรมเข้ารูปอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับช่องแอร์ช่องใหญ่นะครับ ที่นั่งภายในแถว 2 แถว 3 ค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เดินทางไกลได้สบายๆนะครับ ด้านข้างผมก็ยังมีในส่วนตัวที่เป็นชุดแต่งให้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ชุดแต่งท่อคู่นะครับ พร้อมกับตัวครอบไฟดำด้านนะครับ ตรงนี้เต็มดวงเลยนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนตัวที่เป็นชุดแต่งระยะไกลนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยหล่อเท่กันเลยนะครับผมยังไม่พอครับ อันนี้มีส่วนของตัวที่เป็นครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มให้ด้วยนะครับ ที่เป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามของตัวรถนะครับ โดยรวมตัว Xpander เนี่ยแต่งประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับ และยังมีตัวที่เป็นกันสาดเพิ่มให้นะครับ เพิ่มความสวยงามของตัวรถเข้าไปอีกนะครับ ของแถมเหล่านี้นะครับ โปรโมชั่นเรามีหลากหลายให้ลูกค้าท่านเลือกนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับโปรโมชั่นตัวนี้ที่ลูกค้ากำลังดูกันนะครับในตัวรถคันนี้ลูกค้าดาวน์ที่ 25% นะครับส่วนของแถมที่ลูกค้าต้องการอะไรยังไงลองเข้ามาคุยกันได้นะครับผมต้องการแต่งมากแต่งน้อยไม่แต่งยังไงโปรโมชั่นแบบไหนที่คุณต้องการลองเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้นะครับผมยินดีให้บริการนะครับวันนี้ขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับคันไหนคันใหม่คันต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันนะครับหากคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมบอกต่อๆกันด้วยนะครับว่าที่เนี่ยแต่งรถสวยแต่งรถดีนะครับผมโอเคแล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับท่านใดที่สนใจติดต่อออกมาได้นะครับ